อ่างเก็บน้ำคลองน้ำไหลอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นโครงการชลประทานขนาดกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบหก และหมู่ที่ สิบเจ็ด ตำบลคลองน้ำไหล อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร อยู่ห่างจากสี่แยกคลองน้ำไหลประมาณ เจ็ด กิโลเมตร ห่างจากที่ตั้งจังหวัดประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ดำเนินการออกแบบและก่อสร้างเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วเสร็จในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เริ่มกักเก็บน้ำและดำเนินการระบบส่งน้ำในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นแหล่งน้ำในการเพาะปลูก รวมถึงการใช้น้ำเพื่ออุปโภคและบริโภค ให้แก่พื้นที่ในเขตตำบลคลองน้ำไหล ตำบลโป่งน้ำร้อน ตำบลสักงาม อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ไร่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม มีการพบนากใหญ่ขนเรียบ สัตว์นักล่าแห่งแหล่งน้ำ เป็นนากชนิดที่ใหญ่ที่สุดที่พบในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง และมีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์ มักอยู่รวมกันเป็นครอบครัวเล็กๆ อาศัยอยู่บริเวณนี้ ซึ่งจัดเป็นตัวบ่งชี้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ เป็นแหล่งขยายและเพาะพันธุ์ประมงน้ำจืด บริเวณอ่างเก็บน้ำพบปลายี่สก ปลานวลจันทร์ ปลาชะโด ปลาตะเพียน ปลาบึก ปลาไหล ปลาดุก ปลานิล หอยขม หอยเชอรี่ และกุ้งก้ามกราม โดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวอ่างเก็บน้ำคลองน้ำไหล ได้ปล่อยกุ้งก้ามกราม ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากศูนย์วิจัย และพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดตาก จำนวน สองแสน ตัว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณที่ตั้งของอ่างเก็บน้ำคลองน้ำไหล อยู่ใกล้กับน้ำตกคลองน้ำไหล ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดกำแพงเพชร นับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีความสวยงาม โดยรอบอ่างเก็บน้ำจะโอบล้อมไปด้วยภูเขา วิวธรรมชาติสวยๆมากมาย มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวตลอดทั้งปี ปีละนับแสนคน จึงเกิดการรวมตัวกันของผู้นำชุมชนและชาวบ้าน ซึ่งมีแนวคิดที่จะพัฒนาอ่างเก็บน้ำคลองน้ำไหล ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวคู่กับน้ำตก เพื่อให้ชาวบ้านมีรายได้จากการท่องเที่ยว ปัจจุบัน สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีความสวยงาม โอบล้อมไปด้วยภูเขา วิวธรรมชาติสวยๆ มีกิจกรรมที่น่าสนใจไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว เช่น กิจกรรมล่องแพแลอ่าง เดินป่าสำรวจระบบนิเวศ เรียนรู้การทำฝายชะลอน้ำ ตกปลา จุดเช็คอิน จุดเซลฟี่ สะพานลานไทร สะพานไม้ที่ทอดยาวสุดสายน้ำที่โดดเด่นสวยงาม ลานจำหน่ายสินค้าชุมชน Pangkwai แบรนด์ ท่องเที่ยวอ่างเก็บน้ำคลองน้ำไหล สร้างความสามัคคีในชุมชน ให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนา เกิดความรัก ความใส่ใจในทรัพยากรที่มีอยู่ เกิดการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อคนในชุมชน